สวัสดีจ้าพี่จ๋ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่ท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไง พี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์นะพี่นะ 0840659180จ้ามาจะพี่จ๋ารายการแรกนะรายการแรกจากป่าเดิมจะเป็นเสื้อยันนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเสื้อยันของหลวงพ่อกวยมาค่ะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นเสื้อยันของหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากนะด้านข้างก็จะเป็นเชือกมัดนะพี่นะเป็น2จุดนะ เชือกมัด2จุดจ้ะพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะเป็นเสื้อยันหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามก็ตรงนี้จะมีตาปั๊มนะพี่นะจะมีตาปั๊มจ้ะพี่จ๋านะคะสวยงามมากนะ700 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้า รายการต่อไปจ้ะพี่จ๋าก็จะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าที่พรมน้ำมนต์นะจ๊ะพี่ เป็นที่พรมน้ำมนต์ของหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋ารายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ ก็จะเป็นไม้เก่าๆนะพี่นะสวยๆพี่นะคะ700 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพี่นะเป็นที่พรมน้ำมนต์นะพี่นะนะคะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นมีดจ้ะ ปอกไม้ด้ามไม้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะมีตะกรุดตรงปลายพี่จ๋านะคะ พี่จ๋ารายการนี้ 1,000 บาทพี่นะคะสภาพด้านในจะพี่จ๋านะคะ มีจะเป็นทรงอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะสวยงามมากนะรายการนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพิเศษมีตะกรุด3ดอกนะนะคะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะส่วนรายการนี้พี่เป็นประหลัดขิก ประหลัดขิกนี้ไม่ทราบนะว่าเป็นเนื้ออะไรพี่รายการนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ มีรอยจานหลวงพ่อด้วยแต่ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่ตามภาพนะคะพี่ สวยงามมากพี่นะคะ800 บาทนะอันนี้เป็นประหลัดขิกเก่าไม่ทราบที่พี่นะคะนี่700 บาทจ้ะ จะมีผู้หญิงลุมโตๆนะพี่นะนะคะพี่ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะรายการนี้700 บาทนะไม่ทราบว่าเป็นของ ท่านใดพี่นะเนี่ยค่ะ700 บาทจ้าส่วนรายการนี้เป็นปิดตาปู่โต๊ะพี่ขอไว้ที่500 บาทพอจะพี่นะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะเป็นพิมพ์จัมโบ้นะพี่500 บาทจ้ะนางพญาเช่นกันพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะมาเป็นกรอบสีทองเพชรเม็ดโตๆพี่นะคะสวยงามมากนะ500 บาทจ้าส่วนรายการนี้พี่ เป็นของหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามเป็นสีพึ่งพี่รายการนี้700 บาทจ้ะนะคะ ตลับสีพึ่งนะพี่นะมีสมเด็จมีศิวลีก็จะมีกุมารพี่นะคะมีนางกวักมีตะกรุดพี่นะคะ เป็นสีพึ่งนะพี่นะรายการนี้700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นสมเด็จจิตรลดาพร้อมกล่องพี่นะ600 บาทพอพี่นะคะ ขายตามสภาพนะพี่นะส่วนตัวแม่ค้าเองก็มองมาได้สภาพนี้จ้ะนะคะพี่ สภาพเก่าๆสวยๆงามมาก 600 บาทพี่พร้อมกล่องนะหนูขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะนะไม่มีปัญหานะเพราะว่าส่วนตัวเองแม่ค้าก็เหมามาได้สภาพนี้นะจ๊ะ600 บาทพี่ส่วนรายการนี้พี่ เป็นจิ้งจกสองหางนะพี่นะ700 บาทจ้ะนะคะ เป็นจิ้งจกสองหางพี่ด้านในจะมีน้ำมันนะพี่นะนะคะพี่700 บาทพี่จ๋านะคะปลายทาง50 บาทนะพี่จิ้งจกสองหางนะอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าแดงงูเหลือมนะพี่นะรายการไหนพี่ตามไม่ทันพี่ add ไลน์โทรหาหนูเลยนะ 0840659180จ้ะ จ้ะพี่ แดงงูเหลือมนี่หนูขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่พี่นะคะ ปิดตามีลงรักนะพี่นะ600 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นตะกรุดนะตะกรุด2ดอกหลวงพ่อเดิมพี่600 บาทจ้ะ ด้านหลังก็จะมีรอยจานหลวงพ่อนะพี่นะเนี่ยค่ะพี่ สวยงามมากพี่นะคะ700 บาทจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นสร้อยนะ เป็นสร้อยของหลวงพ่อท่านฉุยพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะนะคะพี่ หลวงพ่อท่านฉุยก็จะเป็นฉลุนะพี่นะเป็นพิมพ์ฉลุจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะนะคะพี่700 บาทจ้ะโอเคนะจ้ามาองค์เล็กต่อองค์เล็กพี่ หลวงพ่อไปนะพี่นะอันนี้600 บาทพอจ้ะพี่หลวงพ่อไปนะ25 ศตวรรษพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าขุนแผนไผ่ผาซีกพี่ องค์นี้500 บาทนะพี่นะส่วนรายการที่เป็นชินราชพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ600 บาทนะชินราชจ้ะส่วนรายการนี้เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่พี่ กิ่งเก่าไม่ทราบที่นะมีรอยจานพี่500 บาทจ้ะปิดตาเก่าไม่ทราบที่พี่จับขอบนะ500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะ500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่ขุนแผนด้านหลังก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรพี่นะคะ500 บาทจ้ะ ตรงด้านหน้าก็จะมีอะไรนะเขาเรียกเศษผ้าจีวรนะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ เขาเรียกว่าอะไรนะปกโพไหม พระนปกไม่ทราบพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการที่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินนี้พี่นะ500 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อทวดจ้ะพี่500 บาทจ้ะ สภาพเก่าๆสวยๆนะหลังหนังสือพี่500 บาทจ้ะเดี๋ยวหลวงพ่อเพชรพิจิตรพี่500 บาทจ้ะ หลังยันพี่นะคะสวยงามมากหลวงพ่อวัดบ้านแหลม500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากหลวงพ่อแดงพี่500 บาทจ้ะ เก่าๆสวยๆเลยนะ500 บาทจ้าส่วนรายการจะเป็น หลวงพ่อเดิมพี่ลายธงชาติด้านหลังมีรอยจานเช่นกันพี่นะคะ500 บาทนะส่วนรายการจะเป็นหลวงพ่อทวดพี่ พ่อทวดเป็นเหรียญนะพี่นะ500 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นหลวงพ่อพรหมพี่พิมพ์ขอกว้างหลังตรงนะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทเลยจ้าส่วนรายการจะเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะ 500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นพ่อกันฉลุพี่500 บาทจ้ะ เป็นพ่อกันฉลุนะ500 บาทจ้ะปูเอี่ยม500 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆพี่จ๋าหลังยันนะ500 บาทจ้าปูสุดวัดกาหลง500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะปูสุดวัดกาหลงนะก็มาหลวงชุมพรจ้ะพี่สวยงามมากนะ600 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมาก600 บาทหลวงพ่อทวดพี่600 บาทพี่ ไม่ใช่วัดพ่อทวด <laughs> ปูโต๊ะไม่ใช่หลวงพ่อกลวยพี่นะคะ600 บาทนะคุณแผนปูทิมฝั่งตะกรุดหน้าหลังพี่500 บาทจ้ะ นะคะพี่500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดสนใจองค์